ตอนนี้ก็ลือสนั่นแล้วครับในกลุ่มพลังใหม่ครับว่ามีการล้มมวยเกิดขึ้นนะครับ มีอีกแล้วครับเดี๋ยวดูจังหวะครับให้แฟนมวยดูแล้วก็ตัดสินกันไปเป็นแค่จังหวะนิดๆหน่อยๆเท่านั้นนะครับไม่ได้ตัดมาทั้งหมดเนาะถ้าเป็นคลิปเต็มๆสามารถดูได้จาก YouTube หรือว่า Facebook ที่มีชื่อว่าประเด็นเด็ดมวยไทยครับของพี่เคประเด็นเด็ดนะครับ ก็ SMM มวยไทยรายวันครับ แชร์ข่าวข่าวแรงชูทรัพย์รับล้มมวยกระแสข่าวโลกโซเชียลโหมกระหน่ำเป็นทางเดียวกันหลังคู่เอกศึกมวยไทยพันธมิตรเมื่อคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาหลังตี๋ใหญ่วันโฮม เอ็ม บี เค หรือติดเก้าเก้าครับชนะน็อกชูทรัพย์สอสละชีพ ภายหลังชูทรัพย์ถูกเค้นจนยอมรับสารภาพว่ารับงานล้มมวยมาจริงที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทพร้อมแฉคนจ้างเตรียมลากเข้าสังเตนะครับ ก็ SMM มวยไทยรายวันครับก็จะมีรองออสสารคามนะ ที่เป็นผู้รายงานอยู่ครับเดี๋ยวต้องมาดูนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะครับเฮียตีทีเด็ดเก้าเก้าเองก็ออกมาโพสต์เหมือนกันถึงเรื่องนี้แล้วก็เห็นแวบๆเป็นพี่แดงเขาทรายด้วยนะครับในผู้จัดของกลุ่มพลังใหม่นะครับก็ถือว่าเกิดขึ้นในศึกพลังใหม่บ้างครับก่อนหน้านั้นก็มีที่ศึกเพชรยินดีเนาะแล้วก็หายเงียบไปนานเลยนะเรื่องแบบนี้ครับ แฟนหมัดมวยนะครับคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาร่วมพูดคุยกันได้เลยนะครับก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับที่นำมาฝากกันจากเพจ Facebook กลุ่มพลังใหม่ด้วยก็ชูทรัพย์แพ้น็อกไปนะครับแล้วก็นี่ฮะเดี๋ยวดูตรงนี้ฮะ หรือหึงว่ารับสารภาพนะครับเซียนอักษรย่อสอเสือนะครับแล้วก็สรศักดิ์แซ่ตั้งครับเฮียตีทีเด็ดเก้าเก้า ออกมาโพสต์เรื่องนี้เช่นกันนะครับบอกว่าใครเป็นประธานเทคนิคเวทีทัพอากาศวันจันทร์ประธานเทคนิคคนปัจจุบันหรือเจ้าของมวยกลุ่มผักยกอะไรในแนวนี้เนาะก็โพสต์ถึงเรื่องนี้แหละแต่จริงๆก็ เอาแบบกองจาก เอ็น เอ็ม อีกทีหนึ่ง เอ็น เอ็ม มันก็มาขยายความนะครับว่ารับสารภาพจริงแล้ว แล้วก็รู้ตัวคนจ้างแล้วนะครับกำลังจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในวงการมวยของเราครับเดี๋ยวถ้ามีการเปิดชื่อเป็นใครมาจากไหนยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะอัปเดตกันอีกทีนะครับเร็วๆนี้กดติดตามเอาไว้เลยครับกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับ
เกมน้องไงครับวันนี้วางแผนยังไงครับ
ตี๋ใหญ่ก็เป็นมวยเตะขาต่อยหมัดอยู่แล้วก็สู้กัน และอย่างเด็กรู้ตัวรู้ตัวนิดเดียว
รู้ตัวแค่
รู้ตัวนิดเดียวครับ เด็กรู้ตัวนิดเดียวก็ ไม่มีคนแจ้งรายการมา แต่ว่าค่ายเรามันซ้อมตลอดก็เลยโอเคแต่ว่า
ซ้อมรอรายการอยู่แล้ว
ใช่ครับเราซ้อมรอรายการอยู่แล้วอย่างว่าเราเน้นเตะขาต่อยหมัด
ครับ
เดี๋ยวอีกสองอาทิตย์ต่อยได้อีกนะครับ